หน้า 116 ให้นักเรียนเติมคำนามลงในช่องว่าง ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ตรงตามภาพนะคะ ง่ายเลย ภาพแรกใครทำอะไร แม่ก็ได้คุณครูก็ได้นะคะ เติมลงไปเลย คำนามอ่ะ คำนามอ่ะ นามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ นะคะ เอาคุณครูแล้วกัน ใครดีตัดหญ้า คุณลุงแล้วกันนะคะ ต่อไป อะไรกินปลา แมว และสุดท้าย หมาหรือสุนัขก็ได้นะคะ มีเด็กบอกทำไม่ได้ ไม่เชื่อหรอก ต้องมาปั่นแน่ๆ ต่อไปหน้า 117 ข้อที่ 2 ใหญ่ ให้นักเรียนเขียนคำนามวิสามัญ ลงในช่องว่างตามหัวข้อที่กำหนด อะไรนะ ข้อละ2ชื่อ เขาบอกให้บูรณาการกับกลุ่มสาระสังคมใช่ปะ คำนามวิสามัญ คำว่าวิสามัญก็คือ คำนามเนี่ยที่เป็นชื่อเฉพาะมีอยู่ที่เดียว นะคะ เฉพาะเจาะจงเลย ยกตัวอย่างจังหวัดก็นี่ไง จังหวัดกรุงเทพมหานครใช่ไหม จังหวัด นนทบุรี ครูเติมว่ากรุงเทพมหานครกับเชียงใหม่นะคะ ต่อไปชื่อหนังสือ ชื่อหนังสือ เอาที่ใกล้ตัวเราเลยหนังสืออะไรคะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ได้นะคะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ อีกหนึ่งเรื่องเอาอะไรดี เอาเรื่องสามก๊กก็แล้วกัน ต่อไปนะชื่อถนนเยอะแยะเลย พระรามสอง ถนน ต่อไปถนนสุขุมวิทนะคะ ชื่อคน ว้าว เยอะแยะเลยชื่อคนนะ ชื่อเราเองก็ได้นะคะ ได้เลยได้ทุกอย่างเลย เอาคุณ สมศักดิ์ และคุณสมชายละกัน นะคะ ต่อไปข้างล่างข้อที่ 3 ให้นักเรียนเติมคำสรรพนาม ในข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ อุ๊ย เหมือนทำไปแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ทำเหรอ อ่ะ โอเค สวัสดีถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับใช่ไหมคะ ถ้าผู้หญิงก็ค่ะ นะ ให้นักเรียนเติม อ่ะ เติมลงไป อย่างคุณครู ถ้าเป็นคุณครูก็สวัสดีค่ะ นะคะ ดิฉัน ใช่ไหมคะ ดิฉัน ถ้าเป็นผู้ชายก็ผมชื่อแก้ว ใช่ไหม วันนี้ ดิฉันนะคะ ผู้ชายก็ผมนะ จะเล่าเรื่องสุนัขที่ ฉันเลี้ยงนะคะ ผู้ชายก็สุนัขที่ผมเลี้ยงก็ได้นะคะ สุนัขของฉัน ชื่อปุยฝ้าย ปุยฝ้ายทำไมคะ มันนะ มัน เป็นสุนัขที่น่ารักมาก คุณยายของฉัน ท่านนะคะ ใช้คำว่าท่าน เพราะสรรพนาม คำว่าสรรพนามเนี่ย คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ ก็คือเธอ ท่าน ฉัน อาตมาโยม อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไป ท่านนำมาให้ฉันนะคะ ฉัน เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่ง <coughs> พี่น้องก็เล่นกัน ซึ่งอะไรนะ พวกเราละกัน พวกเราพี่น้อง ก็ชอบเล่นกับ <coughs> มันนะคะ ทุกคน หน้าต่อไปเลยนะคะ หน้า118 118 พอดีของคุณครูน่ะมันเซฟไปแล้ว ข้อความมาหลุดด้านบนนะคำสั่งก็คือว่าให้นักเรียนเติมคำกริยาในช่องว่าง ให้เป็นประโยคตรงตามภาพนั่นเองนะคะ ภาพที่1พี่ทำอะไรดีอ่ะ กริยายิ้มก็ได้หัวเราะก็ได้นะคะ พี่ทำไมคะ <coughs> พี่ หัวเราะก็ได้ค่ะ พี่หัวเราะ ต่อไปฉัน ล้างมือ เด็กๆ เตะฟุตบอล แม่ ทอดปลา ด้านล่างนะคะข้อที่ 5 ให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยค อ้าวคำที่ขีดเส้นใต้ยกตัวอย่างเขาบอกว่าเขาขีดคำว่าหญ้าใช่ไหมหญ้าชนิดของคำหญ้านี่เป็นคำนามสามัญนะคะสามัญก็คือมีได้ทั่วไปบอกว่าหญ้านี่มีเต็มไปหมดเลยนะคะ วัวกินหญ้าหญ้าโดนกินหญ้าก็เลยเป็นกรรมนะคะต่อไป ข้อ 1 แก้วแตกคำว่าแตกในที่นี้คำว่าแตกในที่นี้ก็คือ เป็นกริยาแตกแต่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ จากนั้นหน้าที่ของมันคือแตกแตกก็เป็นอะไรกริยาแตกนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะข้อที่2นี่ขีดเส้นตรงคำว่าเขาเขาในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ เอาหน้าที่ก่อนตายแล้วครูไปพูดถึงหน้าที่ก่อนขอโทษทีเอาหน้าที่เป็นประธาน ต่อไปชนิดของคำเป็นคำ เขาเป็นสรรพนาม สรรพนามนะคะ ใช้แทนผู้ที่ ถูกกล่าวถึงนั่นเอง นะคะต่อไปข้อที่3วดีปลูกผักวดีวดี วดีเป็นคำชนิดของคำก็คือเป็นคำนาม นามวิสามัญแน่เลยนะคะ เพราะเป็นชื่อคนถ้าชื่อคนต้องเป็นวิสามัญ ค่ะ หน้าที่ก็คือเป็นประธานนั่นเอง ต่อไปค่ะแม่ล้างจาน เขาขีดเส้นตรงล้างเพราะฉะนั้นล้าง ชนิดของคำเป็นคำ กริยา โอ้เขาต้องอธิบายนี้ด้วยใช่ไหมคำกริยาที่ต้องการกรรมค่ะ หน้าที่ก็เป็นล้างเป็นกริยานะคะ ต่อไปข้อที่5ข้อที่5คุณยาย สวมรองเท้ารองเท้าในที่นี้ก็เป็นคำอะไรเอ่ยคำนามนะคะคำนามสามัญทั่วไปนะคะ หน้าที่ก็เป็นอะไรเอ่ย รองเท้าโดนสวมใส่ก็คือเป็น กรรม มา เดี๋ยวข้อ2ครูขอเติมเพิ่มหน่อยนะ สรรพนาม ใช้แทนผู้กล่าวถึงนะคะ ขอลบนิดนึง อุ๊ย ตามนี้เลยค่ะ มองเห็นไหมคำนี้ประธานเนี่ยเดี๋ยวแก้ไขให้ มาดูต่อไปเลยนะคะ หน้า 119 เลย สรุปผลความรู้ สรุปผลความรู้ การระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคทำให้ฉันสรุปได้ว่า 1. คำนามสามัญกับคำนามวิสามัญแตกต่างกันคือ คำนามสามัญจะมี ได้หลายสิ่ง แต่คำนามวิสามัญนั้นจะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งเดียวนะ ต่อไปข้อที่2คำสรรพนามเกี่ยวข้องกับคำนามก็คือ คำสรรพนามใช้ เรียกแทนคำนามนั่นเองนะคะ ต่อไปหน้าที่ของคำกริยาก็คือ บอกอธิบาย อะไรเอ่ย อาการใช่ไหม นะคะแสดงการกระทำ หรือแสดงอาการของประธานในประโยค หน้าที่ของคำกริยานะคะ แสดงถึงท่าทางอาการของประธานในประโยคนั้นๆนะคะ ต่อไปนะข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบายวงกลม ตัวเลือกในช่องคำตอบให้เต็มวงนะคะข้อที่1คำในข้อใดเป็นคำสรรพนาม ไม่ขอโทษครูชักเพี้ยนละ คำในข้อใดเป็นคำนามโอ้ย จะตีหนึ่งแล้วไง นะ อ้าวคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมข้อ1หัวเราะไม่ใช่ละหัวเราะเป็นกริยา นะคะโรงพยาบาลเป็นคำนาม ส่วนข้าพเจ้าเป็นอะไร สรรพนาม นะคะกระโดดเป็นกริยา คำตอบที่ถูกก็คือ โรงพยาบาลนะคะครูเขียนให้ดูตรงนี้แล้วกัน ต่อไปข้อที่2จ้ะ คำในข้อใดเป็นสรรพนาม สรรพนามนะคะ ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วนี่ไงสรรพนาม นะคะ ข้าพเจ้า ที่เหลืออันนี้เป็นกริยา อันนี้เป็นคำนามอันนี้เป็นคำนาม นะ เอาตอบลงไปข้อ 1ต่อไปจ้ะ ข้อ 3คำในข้อใดเป็นกริยา กริยา เอาคำที่ 1ขวด ขวดเป็นนาม เครื่องบินก็นาม แขวนเป็นกริยา กริยาท่านเป็นสรรพนามนะคะ อ่านลายมือออกไหม เอาคำตอบที่ถูกคืออะไรกริยา นี่ ต่อไปข้อ 4คำใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำว่าแมลงวัน แมลงวันอะไรวะ เอา ข้อ 1ตอมตอมเป็นอะไร กริยาอาการใช่ไหม พระองค์เป็นอะไร คำสรรพนาม นะต่อไปปากกา ปากกาเป็นคำนาม ตะโกนเป็นกริยา เพราะฉะนั้นแมลงวันเป็นเอ้ยขอโทษ เริ่มจะไปแล้วเพี้ยนละ แมลงวันเป็นคำนามคำตอบคือข้อ 3เหมือนกันนามกับนามเอา ต่อไปข้อ 5นะคำใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำว่าคุณ คุณคืออะไร คุณคือสรรพนาม ใช้เรียกแทน ชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะเอาบิดา บิดาพ่อเป็นคำนาม กวาดเป็นกริยา เธอเป็นสรรพนาม โอ้โหคุณยุ้ยไม่เอาเลขหน้าออกด้วยนะ120เนี่ย โอเคไหมไม่ต้องออกหรอกน่ารักดี เดี๋ยวเลื่อนให้หน่อย ต่อไปชาวนาเป็นคำนาม นะคะเพราะฉะนั้นสรรพนามเห็นยังข้อ 3นั่นเอง ต่อไปจ้ะข้อที่ 6นะ คำใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำว่าปีนปีนปีนก็เป็น กริยา นะคะกริยาอาการปีนแม่น้ำเป็นคำนามนะคะเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของกระดาษก็นาม หล่อนหล่อนสรรพนามจะเรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของ ร้องไห้เป็นอาการกริยาอาการนะคะเพราะฉะนั้นอะไร ตอบร้องไห้ ต่อไปข้อ 7 คำในข้อใดต่างจากพวก เอาถูเป็น กริยาการเนาะ ลูกแก้ว นาม นะเรียกคนสัตว์สิ่งของกล้วยก็เหมือนกันเรียกคนสัตว์สิ่งของขวานก็นามอะไรต่างจากพวกเลย ข้อที่ 1 นั่นเองถูกนะคะ ต่อไปข้อ 8 คำใดเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่โดนที่ผู้ที่กล่าวถึงผู้ที่กล่าวถึงใช่ป่ะ ฉันเนี่ยมันแทนเรา มันก็เหมือนกับคนที่สามนะคนที่แบบว่า ฉันกับเธอกำลังคุยกันอยู่นะคุยกันแล้วก็กล่าวไปถึงมันในที่คือบุคคลที่สามนะคะบุคคลที่สามก็คือผู้ที่เรานินทาเขาอะถูกไหม เพราะฉะนั้น <laughs> มันนะคะมัน ฉันก็คือตัวฉันเนี่ยตัวครูสมมุติเราก็คือเราสองคนที่กำลังคุยกันอยู่คุณก็คือเนี่ย คุณเนี่ยนะก็คือเธอกับเธอนั่นแหละนะเธอที่ผู้ฟังส่วนมันก็คือคนที่เรานินทามันอยู่ <laughs> ต่อไปข้อ 9 คำใดเป็นคำกริยาไม่ต้องการกรรมมารับไม่ต้องมารับเลย นะคะลองดูดิข้อที่ 1 ฉันอ่าน อะไรล่ะมันต้องมีป่ะอันนี้ต้องมีมารองรับนะ ฉันอ่านฉลากยาฉันอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะต้องมีกรรม ต่อไป อะไรเนี่ยว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าว่ายน้ำใช่ไหมเก็บอะไรล่ะ เก็บอะไรล่ะ นะคะเก็บอะไรสวมอะไรล่ะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรไม่ต้องมีกรรมมารองรับเลยก็คือว่ายน้ำนะคะเพราะมันจบแล้วรู้แล้วว่าว่ายน้ำต่อไปสุดท้ายแล้วจะได้ไปนอนแล้ว คำใดเป็นคำกริยาที่ต้องการกรรม <coughs> มาดูกันคำที่หนึ่งหาว หาวอุ้ยหาวไม่ต้องมีก็รู้แล้วนะว่าเป็นอาการแบบง่วงนอนใช่ไหม ต่อไปข้อที่สองคลานคลานก็เป็นอาการที่บอกให้รู้เลยคลานคลานคลานนะคะ นอนนอนก็หลับไปเลยส่วนทอดนี่รู้แล้วว่าทอด แต่ทอดอะไรล่ะนะคะมีทอดอะไรทอดปลาทอดหมูทอดไก่ใช่ไหมทอดไส้กรอกเพราะฉะนั้นต้องการกรรมก็คือคำว่าทอดนั่นเองจ้า โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้าเธอเอาละ ค่อยไปต่อกันต่อนะไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย